สวัสดีค่ะ มีรถกระบะ cab เกียร์ออโต้ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ หกพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ isuzu dmax spacecab เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ slx เครื่องยนต์ I-teq นะคะคันนี้เกียร์ออโต้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทาค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทเกียร์ออโต้ค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทค่ะ ท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะ cab นะ แนะนำเป็นรถคันนี้ค่ะ รุ่น เอส แอล เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ I-teq ด้วยนะคะ ท็อปสุดเลยนะคะ รถขับดีพร้อมใช้เลยค่ะ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ได้รถเกียร์ออโต้ไปใช้นะ และได้ตัวท็อปสุดเครื่อง สามพัน อีกต่างหากนะคะ เอกสารในการเช่าซื้อนะ โทรปรึกษาได้เลยนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ isuzu dmax spacecab เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เอส แอล เอ็กซ์ เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ